พันนิดๆเองค่ะได้พันนิดๆเองเนาะขึ้นวันละสิบยี่สิบชั่วโมงก็ เออขึ้นวันละสองชั่วโมงมันก็ก็ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เดือนหนึ่งนั่นแหละถึงจะได้พันชั่วโมงเห็นไหมแม่แก้วขึ้นมาเดือนหนึ่งแล้วได้พันชั่วโมงเองเนาะ ทำคลิปทำอะไรลงไปด้วยเนาะมันก็ได้ไม่ได้เยอะเนาะ ต้องไปเรื่อยๆเนาะก็หลายเดือนเหมือนกันนะจะผ่านนะ ต้องขยันขึ้นเนาะ สี่ห้าเดือนนั่นแหละสี่ห้าเดือนนั่นแหละถึงจะผ่านเนาะ เพราะว่าแม่แก้วไม่ได้ได้เร่งอะไรเนาะก็ทำไปเรื่อยๆวันละสองชั่วโมง วันละสองวันไหนถ้าขึ้น StreamYard ได้ก็วันละสี่ห้าชั่วโมงเนาะครั้งละสี่ห้าชั่วโมงเนาะมันก็จะได้เยอะหน่อย ปล่อยให้กินก่อนเดี๋ยวก็ไปผูกในร่มแล้วค่ะเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ผูกหลักนู้นไหมมันจะถึงร่มไหมตรงนั้นน่ะ
จักสิไปไหนโอ้ย สวยหลายเนาะสู ถึงดอกน้อยนะไก่ เฮ้ย เฮ้ยจริงเลย ลงไปอยู่ข้างล่างครับ
ผูกเรียบร้อยแล้วค่ะไปบ้านแล้วนะหิวข้าวเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวไปอ่านเม้นที่บ้านนะคะ ผูกแล้วค่ะผูกในทุ่งนาแล้ว ใกล้ๆร่มเนาะ ตอนเย็นค่อยมัน มาปล่อยกินอีกทีนึง หญ้างามจนหญ้าจน ท่วมไอ้นี่มันแล้วค่ะเนี่ย ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงใจนะคะเนี่ย ทำไฮไลท์ไปต้องไฮไลท์กัน ตรงต้องต้อง อันนั้นจะชัดเนาะ เอ้ยถ่ายถ่ายเอหนึ่งได้เนี่ย ถ่ายคนนอนเป๋เนี่ย ทำไฮไลท์